ไปดูเรื่องราวดีๆกับ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้า OTOP ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเสริมรายได้ และก็ส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในชุมชนให้กับพี่น้องชาวไทย จนกลายเป็นที่รู้จัก และก็ยอมรับทั้งในและก็ต่างประเทศ แต่กว่าจะก้าวสู่ตลาดสากลนั้น เราจะต้องพัฒนาและส่งเสริมอย่างไรกันบ้าง วันนี้กรมพัฒนาชุมชนมีคำตอบติดตามชมในสกู๊ปพิเศษชิ้นนี้ครับ
จากผลการดำเนินงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือ OTOP ที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมสามารถสร้างงานสร้างรายได้ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีซึ่งปัจจุบันมีจำนวนผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP จำนวน เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบ กลุ่มต่อรายและมีผลิตภัณฑ์ OTOP จำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ผลิตภัณฑ์โดยการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ OTOP ให้มีความสามารถในการแข่งขันทั้งตลาดภายในและต่างประเทศได้นั้นกรมการพัฒนาชุมชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนให้ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ OTOP ในกลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนาหรือ Quadrant D เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ให้มีมูลค่าสูงขึ้นและเติบโตได้อย่างยั่งยืนควบคู่กับการสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งอีกด้วย
โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเป็นโครงการที่รัฐบาลให้กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการนะครับเราก็มีการลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP เก้าหมื่น กว่ารายนะครับสำหรับตัวผลิตภัณฑ์นะครับมีทั้งหมดเนี่ยมากกว่า สองแสน ผลิตภัณฑ์นะครับนอกจากแยกเป็นประเภทแล้วเรายังแยกออกมาเป็น quadrant A B C D ด้วยนะครับกลุ่ม A ก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่าดาวเด่นสู่สากลส่งออกต่างประเทศได้กลุ่ม B เราเรียกว่ากลุ่มอนุรักษ์และสร้างคุณค่านะครับเป็นสินค้าที่เป็นงานฝีมืองานหัตถกรรมต่างๆกลุ่ม C ก็เรียกว่ากลุ่มพัฒนาสู่การแข่งขันนะครับซึ่งกลุ่ม D นี้ครับกลุ่มการพัฒนาชุมชนก็ได้จับมาพัฒนานะครับซึ่งในโครงการของเราเนี่ยเราก็นำในตัวของสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารเนี่ยนะครับพัฒนาในเรื่องของการตลาดนะครับให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นตลาดออนไลน์และตลาดออฟไลน์นอกจากนั้นนะครับสำหรับตัวผลิตภัณฑ์เราก็พัฒนาในเรื่องของคุณภาพเรื่องของการออกแบบ packaging อะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพและมาตรฐานและก็เราได้มีการทดลองตลาดซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปทดลองที่เซ็นทรัลนะครับซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับการต่อยอดนะครับผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่ตลาดในออนไลน์ซึ่งเราก็ไปจำหน่ายใน Shopee Lazada และก็ OTOP Today นะครับนอกจากนั้นเราก็ยังนำผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาแล้วนะครับมาจับคู่ทางธุรกิจและก็มาจำหน่ายในงานที่เป็นอีเวนท์ที่กรมการพัฒนาชุมชนได้รับการจัดในแต่ละครั้งนะครับสำหรับในปีงบประมาณนี้นะครับเราตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งได้รับงบประมาณมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะดำเนินการต่อไปครับผมเพราะฉะนั้นในการพัฒนาใน Quadrant D ในรอบนี้นะครับกรมการพัฒนาชุมชนก็หวังว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเป็นที่พึงพอใจของผู้ผลิตผู้ประกอบการและก็ลูกค้าที่มาซื้อสินค้าของพวกเรานะครับ
ทั้งนี้สำหรับผู้ประกอบการ OTOP และบุคคลทั่วไปที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP กลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนา Quadrant D ให้มีคุณภาพมาตรฐาน สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทั่วประเทศ